สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้ว AIS Telewiz สาขาโลตัสขอนแก่น 2 วันนี้จะมานำเสนอ vivo V27 มีทั้งแรม 8 และ 12 แต่ว่า ROM 256 เท่ากันทั้ง 2 รุ่นเลย กล้องหน้า 50 ล้านถ่ายวิดีโอ 4K มีทั้งสีดำและสีเขียวหยก สีพิเศษสีทองจะอยู่ในแรม 12 นะ วันนี้ลูกค้า AIS Telewiz แถมฟรี box set พิเศษสำหรับรุ่น vivo V27 เท่านั้น และยังมีสิทธิพิเศษสำหรับลูกค้าที่ซื้อเครื่องที่ AIS Telewiz รับสิทธิ์สมัครแพ็กเกจดูแลเครื่อง AIS Care Plus ไม่ว่าเครื่องของคุณจะตกน้ำตกรถตกเรือตกท่าน้ำตกเครื่องบินตกโต๊ะ ตกเตียงตกตู้ หรือว่าเครื่องสูญหาย ก็สามารถเปลี่ยนเครื่องหรือรับเครื่องทดแทนได้ในราคาพิเศษ หรือจะเปลี่ยนหน้าจอฟรีก็ได้นะ และยังมีเซ็ตแลกซื้อสุดคุ้ม สายชาร์จ 3 in 1 Power Bank 10,000 มิลลิแอมหูฟัง 3.5 มิลลิเมตร และกระเป๋าสีสันสดใสขนาด 20 นิ้ว ลดจากราคาปกติ 2,288 บาท เหลือเพียง 590 บาท คุ้มขนาดนี้
เอาไม่เอา เอาไม่เอา
AIS Telewiz สาขาโลตัสขอนแก่น 2 มาจบครบทุกบริการ